ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับบ้านดอนเล็กวอเพชรพูนนะครับก็ใช้เวลา3ยกน็อกคู่ต่อสู้นะครับที่เคยแพ้กุหลาบขาวไปวันนั้นก็ปรากฏว่าซ้อมไม่ดีแล้วก็ไม่พร้อมว่างั้นเถอะสรุปแล้วก็แพ้ไปวันนี้ก็เลยแก้มือได้เป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่3นะครับบ้านดอนเล็กนี่ลูกชายของบ้านดอนสิทธิ์บางพระจันทร์เป็นนักมวยที่มีหมัดหนักพลังดีนะครับแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งก็คือเด่นเหนือสิทธิ์บ้านดอนนะครับทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่าอยู่ในทีมของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าจะต้องไปไกลแน่นอนเพราะว่าการมองมวยอ่านมวยแล้วเนี่ยนะในนามของเพชรยินดีแล้วเนี่ยมองทะลุปรุโปร่งนักมวยดังทุกคนมาอยู่ในสายของเพชรยินดีนะครับ แล้ววันนี้น็อกภายใน3ยก ก็รับจากน้ำมันเครื่องไดเกียวนะครับ 2T 4T Low Smoke แล้วก็เครื่องฟิสตาติดง่ายนะครับรับ 2,000 ก่อนแล้วก็สุดยอดเสียงก็ต้องเชอร์แมนมีทั้ง DVD และ home cinema ตัวจริงพลังหนักแน่นที่จะมอบให้กับทางบ้านดอนเล็กวอเพชรพูนซึ่งเป็นลูกชายของบ้านดอนสิบลำพระจันทร์นะครับบ้านดอนนี่หมัดหนักซ้ายแรงอะไรแรงหมดว่างั้นเถอะวันนี้ตอนนี้ลูกชายก็มาแรงด้วยนะครับวันนี้ที่ยืนด้านนู้นนะครับยืนด้านนู้นก็เป็นคู่ใจที่ใกล้ชิดกับบ้านดอนเล็ก แล้วก็เชอร์แมนก็คือคุณเจริญชัยแล้วก็น้ำมันเครื่องไดเกียวน้ำมันเครื่องไดเกียวทั้ง 2T และ 4T Low Smoke ด้วยแล้วก็ลูกพี่ใหญ่พร้อมทั้งเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงสรุปแล้วเนี่ยมีหลายเพื่อนมากเลยนะครับบ้านดอนเล็กวอเพชรพูนก็ชนะน็อกในยกที่3ฉะนั้นอายุเท่าไหร่แล้วบ้านดอนเล็กครับ
23ครับ
23 ปีเป็นไงบ้าง
ก็
อยากเป็นแชมป์ไหม
ขอบคุณ อยากครับ
อยากต่อยเก่งๆแบบพ่อไหม
ครับ อยากครับพ่อ
มีอะไรจะบอกไปทางบ้านหน่อยเชิญเลย
ก็ขอบคุณ พ่อที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อายุ 23 ปีนะครับบ้านดอนเล็กวอเพชรพูนนะครับลูกชายของบ้านดอนวันนี้คู่ใจพร้อมทั้งสุดยอดเสียงก็ต้องเชอร์แมนนะครับมีทั้ง DVD และ home cinema ตัวจริงพลังหนักแน่นแล้วก็น้ำมันเครื่องไดเกียว 2T และ 4T Low Smoke เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแล้วก็รับรางวัลจากเชอร์แมนด้วยนะครับช่วงนี้ไปพักนิดไปโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งครับ